หนึ่งก็คือว่าโซนนิ่งตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่ มันอยู่สาย3แต่ว่า50เมตรไปทาง
ค่ะ
ใช่ป่ะเพราะตอนนี้เราเปิดสถานบริการไม่ได้ถูกไหมผับยังเปิดไม่ได้ใช่ไหมก็คือมันต้องเปิดต้องปิด5
ค่ะ ค่ะ
ทุ่มเป็นอะไรที่ มันอยู่สาย3แต่ว่า50เมตรไปทางฝั่งตะวันตกฝั่งทะเล
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลยเพราะว่าสถานบริการริมถนนทั้งหมดเนี่ยมันไม่อยู่ในโซนนิ่งเลย ก็เลยคิดว่าในหลักการก่อนเนี่ยก็คือขยับโซนนิ่งกลับไป50เมตรไปทางฝั่งตะวันออก
ค่ะ
ก็หมายถึงว่า แก้ปัญหา ตรงนั้นได้หมด ก็ต้องลงไปทะเลถูกป่ะ อันนี้คือหลักการในเบื้องต้น ส่วนที่มันเป็นที่อื่นอะไรยังไงก็ต้องมีการคุยกันเพิ่มเติม แล้วถ้าเกิดมันได้อย่างนี้จริงปั๊บเนี่ย ก็ต้องไปคุยกัน ใน เสนอไปทางสภาต้องไปแก้ปัญหา สถานบริการว่า สามารถที่จะเพิ่มได้ไหมว่า เฉพาะเมืองที่ ไม่ใช่ง่ายนะ ยาก ยากแต่ว่าเป็นแนวทางที่นำเสนอได้แล้วก็ต้องใช้พลังมหาศาล ของมหาดไทยของ อะไรด้วย ก็อาจจะเน้นในเรื่องคือมันเรื่องมันค่อนข้างหมิ่นเหม่นะเวลาพูดถึงสถานประกอบการเนี่ยคนจะเข้าใจเพราะมันต้องสร้าง
ค่ะใช่ค่ะ เป็น ถ้าไม่มีภาคกลางคืนเนี่ยคือเราอย่างที่เห็นเนี่ยนะ
ใช่
ล้มทั้งระบบทุกอย่าง
ใช่ ใช่แต่
โรงแรมก็เจ๊งอะไรก็ไม่เหลือ
ก็อย่างที่บอกแหละว่าเราก็เติบโตจากธุรกิจ nightlife พัทยาซึ่งในนโยบายเมื่อวานนี้ผมก็บอกหลายเรื่องว่าเราก็พยายามที่จะปรับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้พูดไปแล้วเรื่องการจ้างงานการเอาสถานที่สาธารณะมาเปิดให้คนพัทยาได้ขายของมันแลนด์มาร์คที่สำคัญอะไรแบบนี้ แต่คราวนี้เอาถึงเรื่องพวกเราดีกว่า ต้องการอะไรยังไง คุยยังไงกัน
คือภาครัฐเนี่ยไม่คุยกันอย่างตำรวจเนี่ยโอเคเขาเห็นใจเราแล้วเขาโอเคปิด5
อืม
ทุ่มแต่เขาแบบเลทได้แต่ห้ามเกินเที่ยงคืนใช่ไหมคะอันนี้คือเราโอ้
อ่า
เจ้าหน้าที่เริ่มเข้าใจผู้ประกอบการมากขึ้น
อืม
นะคะเราก็ happy ถึงเราจะไม่ได้มากแต่ก็ยังดีนะคะ
อืม
สรุปว่าพอ ตำรวจโอเคละ
เออ
กลายมาเป็นปกครองทุกวันนี้ลงทุกโซนเลยค่ะ
เออ
จนเราก็ทำปฏิบัติตัวไม่ถูกว่าสรุปเราบอกไปว่าโอเคนะปิด5 ทุ่มนะแต่ late ได้ แต่ห้ามเกินเที่ยงคืน
ถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้
เออโอเครับทราบ
คุณก็ต้องมีการอะไรอย่างนี้ใช่
ก็จะมีความเสี่ยงครับถ้า
ครับ
ไหม
เปิดเกินเวลาก็จะมีความเสี่ยงเพียงแต่ว่า
ผมก็ใช้เบอร์4 ย่ำโอเครับทราบเดี๋ยว
ถ้า
อดีตนายกเนาะ
อืม
สิ่งที่ผ่านมาน่ะมันมีความขัดข้องเยอะแยะมากเลย
อืม
ที่มันไม่ผ่านน่ะ แล้วตอนนี้เราต้องการที่จะทราบว่าถ้าคุณเข้ามาเป็นนายกจริงๆน่ะคุณสามารถที่จะสืบสานต่อให้จบของคุณ อดีตได้ไหมคะ
เออ ได้คำนี้
แล้วคุณรู้ใช่ไหมอดีตของคุณนายกที่เขาทำไว้ก็เยอะแยะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเป้าหมายนะคะ
คำว่าขัด เอาโอเคพูด
แล้วก็คือไม่มีใครที่จะมาหนุนคุณคุณคือคนที่จะทำให้พัทยาเดินหน้าได้ไม่ต้องไปฟังใครคือคุณคือที่หนึ่งที่จะทำให้พัทยาเดินหน้าได้
เออ
ใช่ไหมคะ
โอเคโอเคเอาโอเค
ค่ะคือไม่ใช่ที่เราจะไปฟังคนอยู่เบื้องหลัง ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้
ถ้าคุณทำได้อย่างนั้นอ่ะ เรายินดีที่จะเป็นหนึ่งคะแนนเสียงให้คุณ
คืออย่างนี้อยากจะบอกว่าการทำงานของเมืองพัทยาเนี่ยมันต้องทำงาน